Kraken ถือเป็นสัตว์ประหลาดในตำนานเพียงไม่กี่ตัวที่มีอยู่จริง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าตัวจริงของมันก็คือ คราเคน ปีศาจหมึกยักษ์ใต้ท้องทะเลลึก คราเคนคือสัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเลในตำนานของชาวกรีกโรมัน ซึ่งเชื่อกันว่ามีลักษณะเหมือนหมึกกล้วย แม้ว่ารูปร่างภายนอกจะเหมือนหมึก แต่ขนาดของมันใหญ่พอๆกับเรือเดินสมุทร มันมีขนาดตัวแตกต่างกันตั้งแต่ สิบสี่ถึงสามสิบ เมตร น้ำหนักประมาณ สองถึงสามพัน กิโลกรัม มีหนวด แปด อัน และมีพละกำลังมหาศาล ส่วนมากจะอาศัยอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติก คราเคนจะพุ่งพรวดขึ้นมาจากผิวน้ำ มันจะใช้หนวดขนาดใหญ่พันรัดรอบตัวเรือเดินสมุทร หักเสากระโดงเรือทิ้ง แล้วใช้หนวดที่ว่างอยู่จับลูกเรือมารัดจนกระดูกหักตาย หรือโยนเข้าไปในปากที่มีขนาดมหึมา กินเป็นอาหาร ส่วนตัวเรือก็ถูกดึงลงน้ำจนจมหายไป ผู้รอดชีวิตจากการโจมตีของคราเคนนั้นมีน้อยรายมาก หากรอดจากการถูกจับกินได้ ก็มักจะถูกน้ำวนที่เกิดจากคราเคนดูดลงทะเลไปด้วย จากปากคำของชาวประมงที่รอดจากการโจมตีของคราเคนได้ บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุร้าย พวกเขาเห็นว่าน้ำทะเลมีฟองผุดขึ้นมามากมาย ราวกับว่าภูเขาไฟใต้ทะเลกำลังปะทุ และมีกระแสน้ำวนไหลเชี่ยวอย่างรุนแรง บางครั้งหากเห็นเกาะกลางทะเลทั้งที่ไม่เคยมีมาก่อน เชื่อกันว่านั่นเป็นคราเคนที่กำลังนอนนิ่ง จนดูเหมือนเกาะลอยน้ำขนาดเล็ก หากใครเผลอแล่นเรือเข้าไปใกล้ ก็จะกลายเป็นเหยื่อของมันโดยไม่รู้ตัว คราเคนถือเป็นสัตว์ประหลาดในตำนานเพียงไม่กี่ตัวที่มีอยู่จริง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าตัวจริงของมันก็คือหมึกกล้วยขนาดยักษ์ที่อาศัยอยู่ในท้องทะเลลึก และเหตุผลที่มันโจมตีเรือไม่ใช่เพราะต้องการกินลูกเรือ แต่เพราะเข้าใจว่าเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่คือวาฬสเปิร์ม ซึ่งเป็นทั้งศัตรูและอาหารของมัน และเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดที่คราเคนเคยทำก็คือ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง คราเคนโจมตีเรือรบสองลำของอังกฤษ และจับลูกเรือบนนั้นกินหมด ไม่เหลือแม้แต่คนเดียว โดยมีเรือรบลำอื่นๆเป็นพยาน เหตุการณ์นี้จึงถือได้ว่ามนุษย์ก็คือเหยื่ออย่างหนึ่งของมัน